ลมแหงอะไรพี่น้องเอ้ย คุณเฮามันจะไหม้หมดอยู่บ่เนาะ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ก็สาวม่อมน้อยก็มาเอาเผิงพี่น้องเอ้ยมาเอาเผิงนี่เนาะสาวม่อมน้อยอย่ามาจูดพุ่นขี้โง่ไว้เซอร์ผักเซอร์หญ้าพี่น้องเอ้ยเพอผักเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วเริ่มงามแล้วเนาะเฮาก็สิเต็มจูดพุ่นเซอร์เนาะจักหน่อยเฮาก็ได้หว่านนานมื้อแล้วเฮาก็สิเซอร์พุ่นแบบเฮาจูดไว้ผักมันจึงงามเนาะตอนนี้เฮาก็สิมาเอาเผิงเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเลยเนาะ เผิงนี่ก็อยู่อัน อยู่อันเหินป้าพี่น้องเอ้ยเหินป้านะที่เป็นแคมทงหนาเนาะ อยู่แคมทงหนาเลย คันเฮามีเซอร์อันนี้แล้วมันสิมีไหม เฮาต้องเอาเผิงเซอร์นำเนาะ นี่เดี๋ยวจังน้อยเฮากะเอาเผิงมือแล้วแล้วเฮาก็สิไปอันตักทุนเทาะมาเทาะแล้วก็จูด ไว้เซอร์พักเนาะ พักงามพี่น้องเองอันเชิญพุ่นจูดค่ะ ปะมือกันเลยบัดนี้ บรรยากาศทุ่งนา เย็นไว้บ่อย <laughs> เอ๋หมดใช่ปะ <laughs> รอบมันรอบน้อยๆนะ โอ้ <laughs> ทางกันตะลุกตุกติ๊ก โอ้ยเฮามาขอ <laughs> เฮามาอยู่เคาะพุ่นเฮาแล้วเนาะพี่น้องนี่พุ่นเฮากะ พุ่นขี้โง่เนาะ ลุกออกอัน ก่อนขี้ดินเนี่ย เฮาจะเซอร์ล้อนี่ นี่พี่น้องเอ้ย เอาจูดไว้เซอร์พักเนาะ พุ่นขี้งัวพุ่นขอเนาะ จะได้เฮาก็ตักเซอร์ล้อ โอ้ย <laughs> นี่ ใส่ปล่อยแม่นะเลย เต็มล้อเลย ปะเดี๋ยวเฮาสิหนูไป เซอร์กองพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย หามเอาหามเอา ปะ นี่เฮาก็สิมาเท ลงเลยพี่น้อง หอบซองเลยเนาะวันนี้ คุณเฮาก็ได้หลาย ได้หนึ่ง กี้เอาไหมกี้ ออกกี้ออก อ้าวมากี้ อย่ามาไหม <laughs> บอลคนเอ็ดเวแล้วกัน หมาโหลด อึ๊บบะนี่ อึ๊บ หาก็ได้ล่อรถหนึ่งเนาะทีนี้หาก็ได้ รถเข็นหนึ่ง จะได้เอาไปอีก ไปไปบัดนี้ ไปเลยไป รถที่ซองแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้ ไปเอาอีกเนาะเอากล่องใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยเพราะพุ่นเฮาก็ลายอยู่เนาะ กล่องตัวนี้เป๊ะ <laughs> กล่องตัวนี้ขี้มันยังเป๊ะอยู่นะ เฮาสิบ่เอา เอาแต่ตัวมันแห้งจ้า ไม่กวาดเฮาไปทางเหนือนี่ ฮะ เสื้อผ้าไหน <laughs> จูดเอาไปจูดเสื้อผ้า จูดพุ่น นี่พี่น้องกล่องไว้แบบนี้เนาะ แล้วเราก็สิตัก ทั้งขี้ดิน <laughs> ทั้งพุ่นทั้งขี้ดินเราผสมกันเลย อืม กองใหญ่ตัวนี้ มาสิเท ปนกันพี่น้องเลย ผสมกันพี่น้อง เฮาจะจูดเชือกับขี้แกบ จูดก่อนพี่น้องเอ้ยไปเอาเผิงมาอีกเนาะมันสิเงินเดี๋ยวมันมีไหม เธอเผิงลาย ผักอม นี่ผักเฮากำลังงาม อืมเซอร์พูนผัก ลกหญ้า อ้อลมแหงอะไรพี่น้องเอ้ย พุ่นเฮามันจะไหม้หมดอยู่บ่เนาะ ทำไมมันควันอย่างนี้ แดดเนาะมื้อนี้แต่ว่ามันลม ถ้ามันไหม้หมดแล้วเราก็เอาน้ำมาหดจังหน่อยเนาะ แหละประมาณเบิดมื้อบ่แหละมื้อนี้นะ ถ้ามันสิไหม้หมด โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สาวมน้อยก็นึ่งข้าวเนาะทางล่างเลยเนาะพี่น้องกำลังขึ้นอายเลยพุ่นสมอมก็ยังไม่ทันได้ไหม้หมดเนาะสมอมก็ได้ ปะไว้นั่นแหละเนาะหมดคืนเลยมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็หมดมื้อแล้วก็หมดคืนอีกมื้อแลงเนาะจักว่ามื้ออื่นเช้ามาเลยแต่กองขี้เถ้าก็ว่าจัง <laughs> แต่ว่าจูดปะไว้เนาะมื้ออื่นเช้าเฮาจังสิมอดเนาะแล้วก็มอดมอดให้มันแห้งแล้วแล้วเฮาก็สิตักใส่กระสอบไว้มื้ออื่นเนาะพี่น้อง กามาฮอดนี้ก็สมอมก็สิได้ขอจบคลิปเนาะก่อนสิมาจบคลิปนี้สมอมก็สิได้ มาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็มีซองทานเนาะทางฝั่งไทยเนาะก็ได้โอนเงินมาให้สมอมคนละ หนึ่งพัน บาทเด้อพี่น้อง กะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นอยู่สมุทรปราการ หนึ่งพัน บาทเนาะ แล้วก็ผู้ที่สองนี่ก็อยู่อันภาคใต้อยู่ไทยเนาะ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะสมอมก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆปรารถนาสิ่งใดก็ให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเนาะ เออสมอมโตเลยก็คือกลับไปหาเพิ่นหลายเท่าพันเท่าเด้อสาธุ วันนี้ก็สมอมน้อยก็สิมาขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหมอมอีกคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเนาะ เป็นเลยกะฝากผลงานนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี